สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันกับช่องอัญญาบอนสีนะคะใน EP ที่ 24 EP นี้ก็ เช่นเคยนะคะ เดี๋ยว เป็นช่วงที่อัญญาบอนสีมาจัดโปร นะคะ ต้นไม้ราคาเบาๆ เอาต้นละไม่เกิน100 บาทนะคะ ดีกว่าเนาะ เอามาให้กับคุณลูกค้านะคะ ที่สนใจ นี่เลยนะคะ ตู้นี้ไม่ใช่อะไรนะคะตู้นี้เป็นลูกไม้ ของทางอัญญาบอนสีนะคะ ชุด เป็นชุดของเมื่อ ปลายปีที่แล้วนะคะ ที่มีแบ่งปันให้กับคุณลูกค้าไป ตอนนี้หลาย ๆ ต้นที่เราเก็บไว้ก็ โตแล้วนะคะ นี่เลย แต่เดี๋ยวเราจะมีชุดใหม่ ๆ ออกมาให้เลือก เดี๋ยว EP นี้เราไปดูต้นไม้แล้วก็ราคากันเลยดีกว่านะคะ ไปดูกันก่อนว่ามีต้นอะไรมาแบ่งบ้าง เดี๋ยวเราไปแบ่ง หนุมานประสานกายตัวลุ้นป้าย กันดีกว่านะคะ อันนี้พามาดูแม่ของเขาก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นตัวแม่ที่เราผ่าไปนะคะ นี่นะคะ เป็นหนุมานประสานกายนะคะ ที่ขอแบบสายลุ้นละกันนะคะ แต่ว่าเนี่ยค่ะ ต้นที่หนึ่งนะคะ หนุมานประสานกายขอยกให้ดูที่เป็นลายกระถางไปเลยนะคะ เพราะว่าหน้าไม้แต่ละต้นจะไม่เหมือนกัน EP นี้นะคะ มาแบ่งในราคา 89 บาท เราผ่าจากแม่ป้ายทุกกระถางนะคะ พี่น้องเขาก็จะมีป้ายบ้างไม่ป้ายบ้าง แต่โอกาสของเขาป้ายไหม ก็มีนะคะ แต่จะปล่อยให้ในราคาลุ้นๆป้ายไปเลยนะคะ 89 บาท นี่เป็นกระถางที่หนึ่งเดี๋ยวให้ดูหลอดนะคะ หนุมานประสานกายนะคะ ให้ไปในราคาลุ้นๆนะคะ 89 บาท กระถางที่สองค่ะ ต้นนี้นะคะเป็นกระถางที่สาม นะคะ สำหรับผู้ลูกค้าที่โทรมาก่อนก็จะได้เลือกต้นก่อน เพราะว่าไม้ด่างไม้ป้ายหน้าไม้แต่ละต้นไม่เหมือนกัน เดี๋ยวขออนุญาตยกให้ดู เป็นต้นๆไปนะคะ นะคะหนุมานประสานกาย ในราคาลุ้นเอาไปลุ้นกันเอาเองนะคะต้นที่4ค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะต้นที่5นะคะ หนุมานประสานกายนะคะต้นที่6ต้นที่7ค่ะ ต้นนี้นะคะต้นที่8 EP นี้นะคะนำมาแบ่งให้ในราคา89 บาท เอา9กระถางพอเนาะ เดี๋ยวแม่ค้าก็จะเก็บไว้ นะคะฟอร์มแบบนี้เขาก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่ง ค่ะอันนี้ต้นที่8ค่ะ เราผ่าจาก แม่ที่พาไปดูมาเมื่อกี้นะคะ เรามาปิดท้ายกันกับหนุมานประสานกายต้นที่9นะคะ ให้ไปในราคาลุ้นป้ายนะคะ89 บาท ต้นนี้นะคะเป็นศิลาหุ้มทองนะคะศิลาหุ้มทองหน้าเขียว หน้าเขียวส่วนใหญ่ก็ที่สวนก็จะเป็น หน้าเขียวติดป้ายเหลืองนะคะสำหรับ ต้นแม่ที่เรานำเขามาผ่า ศิลาหน้าเขียว EP นี้นะคะให้ไปในราคา50 บาทจ้ะ ส่วนต้นนี้นะคะมีชื่อว่านพเก้า นพเก้าที่เขาไม่ป้ายนะคะ ให้ไปในราคาแบบเอาไปลุ้นนะคะฝากคุณลูกค้าไปเลี้ยงแล้วก็ ลุ้นๆนะคะเพราะว่า อย่างที่เคยแจ้งหลายๆ ครั้งอัญญาพันไม้ไม้ที่เรานำมาผ่าส่วนใหญ่จะเป็น ไม้ป้ายไม้ด่างนะคะแต่กรณีที่ต้นไม้เขาจะด่างหรือว่าป้ายนั้นก็ไม่สามารถกำหนดเขาได้เนาะนพเก้านะคะสายลุ้นๆนะคะให้ไปในราคา50 บาทจ้ะ สำหรับต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเศรษฐีพันล้าน นะคะ ด่างน้อยด่างมากนะคะแต่เดี๋ยวทางแม่ค้าจะคัดต้นไม้ให้ หรือว่าจะส่งหน้าไม้ให้กับคุณลูกค้าเลือกอีกทีนึงนะคะ เศรษฐีพันล้านนะคะ EP นี้ให้ไปในราคา 89 บาทค่ะ เราผ่าจากเจน2ที่มีหน้าแดงนะคะ เอาไปเลี้ยงไล่แสงเอาดีๆรับรองสวยถูกใจแน่นอนค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะมีชื่อว่าแววมายุรานะคะ แววมายุรา EP นี้ให้ไปในราคา 79 บาทค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเพชรบ้านปทุม นะคะ เพชรบ้านปทุม ให้ไปในราคา เอาเท่าไหร่ดีคะเอาเท่าไหร่กันดีเอ่ย เพชรบ้านปทุม ให้ไปในราคา EP นี้ให้ไป50 บาทแล้วกันนะคะ สำหรับต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเรนูนคร แบ่งให้นะคะเอาไปลุ้นๆแล้วก็เลี้ยงกันดูนะคะเดี๋ยวจะขึ้นต้นแม่ ให้ดูสำหรับเรนูนครที่เราพาไป ให้ไปในราคา50เรนูนครจ้ะ อันนี้ก่อนไปดูต้นอื่นอันนี้เป็นการโชว์เฉยๆนะคะ ไม้นี้เป็นน้ำเมืองนนท์แผงเนาะ นะคะยังไซส์เบบี อยู่เลยแต่เดี๋ยวอีกประมาณเดือนนึงเอามาแบ่งปันให้นะคะ ตอนนี้น้ำเมืองนนท์ยังเล็กอยู่เลยนะคะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเพชรมณี กัดสีเขาก็จะออกเป็นสีชมพูนะคะกระดูกเข้มๆ เพชรมณี EP นี้ก็ ให้ไปในราคา50 บาทจ้า สำหรับเพชรมณีเขาเป็นไม้กัดสีนะคะ สำหรับต้นนี้นะคะเป็นชายชนนะคะชายชนที่ ไม่ป้ายละกันเนาะต้นโตๆ แบบนี้นะคะ ให้ไปในราคาเท่าไหร่ดี ชายชนที่ ไม่ป้ายนะคะให้ไปในราคา49 บาทค่ะ นะคะ อันนี้จะเป็นฟอร์ม1กระถาง1ต้นแต่ว่าเขาจะโตนะคะ โตแข็งแรงโตไวแน่นอน49 บาทค่ะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่ามิตรไมตรี กับสีสวยๆแบบนี้นะคะ มิตรไมตรี EP นี้ให้ไปในราคา49 บาทจ้ะ เรามาดูกันที่กระถางนี้นะคะ มีชื่อว่าทรัพย์เศรษฐี ชื่อดีเป็นมงคลนะคะสำหรับทรัพย์เศรษฐี ให้ไปในราคา 50 บาทจ้า สำหรับต้นนี้นะคะ กระดูกเขียวๆหน้าแดงๆแบบนี้มีชื่อว่าเกษตรศาสตร์ เกษตรศาสตร์ให้ไปในราคา 50 บาทจ้ะ ต้นที่แม่ค้าถือเป็นต้นที่โชว์นะคะ มีแค่ตัวหนุมานประสานกายสายลุ้นที่อยู่ต้นคลิปนะคะ ที่เป็นต้นที่ไม่มีสำรองนะคะ แต่ต้นอื่นๆนะคะ จะมีสำรองหรือว่า ถ้ายังมีจำนวนอยู่นะคะ แต่ถ้ากรณีที่หมดหรือว่ายังไงคุณลูกค้าก็โทรมาสอบถามกันอีกทีเนาะ เกษตรศาสตร์ค่ะในราคา 50 บาท
เดี๋ยวเรามาดูต้นนี้กันเลยนะคะ น้องมีชื่อว่ามิ่งมหามงคล ลักษณะใบเขาจะเป็นรูปหัวใจพื้นสีแดง กระดูกสีเขียวเข้มๆแบบนี้นะคะ ยิ่งโตเต็มที่เขาจะยิ่งตัดสีแดงมากยิ่งกว่านี้นะคะ ให้ไปในราคา 50 บาทสำหรับ EP ที่ 24 มาต่อกันที่ต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าเอกราช เอกราช EP ที่ 24 ให้ไปในราคา 50 บาทเช่นกัน ต้นโตแข็งแรงแล้วนะคะ สำหรับเอกราชฟอร์มนี้เลย ในราคา 50 บาทค่ะ
เรามาต่อกันที่ หนุมานอมพระพานะคะหน้าชมพูหวานๆขอบเขียวๆแบบนี้นะคะ อมพระพา EP ที่ 24 นี้ให้ไปในราคา 50 บาท มาต่อกันที่ต้นนี้เลยนะคะสำหรับบอนสีที่มีชื่อว่าสุวรรณภูมิ สุวรรณภูมิให้ไปในราคากระถางละ 50 บาทจ้า เรามาดูต้นนี้กันต่อเลยนะคะ สีแดงๆสวยๆเด่นๆแบบนี้นะคะ มีชื่อว่า กำแพงแสน นี่เลยนะคะกำแพงแสนให้ไปในราคา 50 บาทจ้า ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าศิลาเพชร ศิลาเพชร EP นี้ให้คุณลูกค้าไปในราคาพิเศษ ราคาพิเศษเท่าไหร่กันดีคะ ศิลาเพชรให้ไปในราคา 69 บาทจ้า สำหรับต้นนี้นะคะเป็นชายชนเช่นกัน ใน EP นี้ก่อนหน้านะคะ จะเป็นต้นที่โตแล้วนะคะ ส่วนถ้าใครที่ชอบแบบนี้นะคะ ชนที่หลายๆต้นเป็นฟอร์มกกนะคะ ขออนุญาตปล่อยไปในราคา 69 บาทค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะมีชื่อว่ายอดมงกุฎ นะคะ ยอดมงกุฎ EP นี้ให้ไปในราคากระถางละ 50 บาทจ้า เรามาดูกันที่ต้นนี้นะคะ น้องมีชื่อว่าตะวันชิงพบ ตะวันชิงพบ ให้ไปในราคา 49 บาทจ้ะ ต้นนี้มีชื่อว่าสีปราดนะคะ สีปราดให้ไปในราคา 50 บาทจ้า ต้นนี้นะคะสำหรับ คุณลูกค้าที่ชอบบอนที่อยู่ในตับต่างๆ หรือว่าเป็นบอนเก่านะคะ น้องมีชื่อว่าจูกัดเหลียงนะคะ รากเดินดีทะลุกระถางนะคะ จูกัดเหลียง EP นี้นะคะ ให้ไปในราคา 69 บาทจ้ะ กระถางนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ยังไม่มีสะสม มีชื่อว่าบับเบิ้ลนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ บับเบิ้ลนี่ คุณยายจะใส่ให้นะคะ กระถางหนึ่งก็มากกว่า1ต้นนะคะ ใน EP นี้ให้บับเบิ้ลไปในราคา 50 บาทจ้า เดี๋ยวสำหรับ EP นี้นะคะ ขอจบไว้ ที่ตัวบับเบิ้ลนะคะ นี่เลย เดี๋ยวถ้าคุณลูกค้าสนใจเดี๋ยวเราจะ นี่นะคะ ถ่ายให้ดูทีละกระถาง ส่วนต้นอื่นๆ เรามาเจอกันใน EP หน้านะคะสำหรับ EP นี้ทางอัญญาบอนสีก็ต้องขอสวัสดีค่ะ